จับห่วง จับโยนจับมวย
สวัสดีค่ะต่อไปควานก็จะจะพาน้องขวัญเล่นฟุตบอลนะคะ
ชุดบ้างชุดมวย
อาชุดแล้วลูกชุดเลย
ชุดแล้วมวย ชุดมือชุดมือชุดบ้างชุดมวยชุดโยนโยนมวยโยนหนึ่งสองสาม อ่ะเกลงตัวหน้าไหนตะกร้า เออนี่แกเกมไหน
เตะมาเลยเตะมา
เออเรียนไปตะเกล
เอา
โยนมวยโยน หนึ่งสองสามโยนหนึ่งสองสาม
ไอ้บอยเจ๊
มันมองหาตะกร้า
เตะเร็วเตะเร็ว เตะมาหาแม่เร็วแม่จะเป็นโก้มาเร็ว
หนึ่งสอง
มา
สองสาม ปักเลยแล้วปักบน
กวักเร็วรับเร็วรับเอาน้องขวัญรับเร็วรับ รับ
เก็บมามา
อ่าเออเก็บเร็ว
เก็บมาเก็บ
เตะเตะเตะเอ๊ะแม่จะเป็นโก้มาเร็ว มา โอ้ เออเอารับเร็ว เออ มาอีกมาอีกเร็ว ว้าว ออกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เอา เอาเอา เอากองเชียร์กองเชียร์เร็วเชียร์เร็ว
หนึ่งสองสาม
อ่า เออนั่นกองเชียร์นะคะ อีกแล้วขวัญอีกแล้ว
อ่าถอยนะ ถอยแม่ถอยมา
พาน้องขวัญเตะฟุตบอลออกกำลังกายยามเช้านะคะ <laughs> น้องขวัญก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะคะเตะเข้าประตูเลย <laughs> อาชุก อ่า เออ วีจะ พ่อชุดยังไงมันไม่มีตะกร้าใส่เลย อ่า หัวนักแกแม่งรุดน้ำเชื่อบ่ไหม เร็วขวัญเร็วแม่รอเก็บอยู่หน้าประตูนี่เร็วเตะมาเร็ว เตะมา เร็ว เออ <laughs> ยังไงก็ขอฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ของน้องขวัญนะคะ อ๊บมือ อ่า ค่ะก็จบช่องไปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ พังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะจุ๊กสวัสดีค่ะ